น่ะบักกิเลอมันเอาบ่นี่
เอาได้ตัวนี้ เอาวางมา
ลงมือในเบิ่งจักบาท
หักจ้ำ
เด้ ตัวนี้ยังงาม
นี่คือกิโลอ่ะท่านผู้ชม กินข้าวท่านผู้ชมแกงหน่อไม้เนาะเอ่ยเป็นแกงเรียบร้อยแล้ว
หาแวน
โอ้เบลคนห้าแต่
ตอนกบ
เนี่ย คนห้าตอนกบ สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับคำแสง บ้านนาคือเก่าพี่น้อง อยู่หน้าเนาะ มื้อนี้คำแสงอันขึ้นจาก งานหน้าตอนเช้าท่านผู้ชมตอนนี้มันก็ 10 โมงกว่าหรือ 11 โมงเนาะ ก็พักเที่ยงท่านผู้ชม ขึ้นจากงานหน้าเนาะ เอื้อยเพิ่นสิพาไปเอาอัน หน่อไม้อยู่ห้างหน้า หน่อไม้ไผ่ เอาสิมาอันแกงกินตอนเที่ยง แกงกินเป็นข้าวเพลข้าวเที่ยงเนาะท่านผู้ชม เอาก็มานำกัน3 คน
สบายดี
เอาสิไปอันขุดหน่อไม้ท่านผู้ชมอยู่หัวหน้าอยู่ห้างหน้า
มาข้ามมันน่ะมันอู้บอกว่ามาเก็บ
บ่มีนี่มาเบิ่ง มาเบิ่งบ่มี อยู่ห้างหน้าคำแสงเองเนาะเอาสิไปขุดเนาะ ขุดหน่อไม้ เอาไปแกงตอนเที่ยงเลย
ก็ตัวนี้บ่มีบ่นี่
ไปเบิ่งตัวนี้ก่อนไป เข้าป่าหน่อไม้เลยท่านผู้ชม หาก็ขึ้นแต่งานหน้าเนาะ ใครว่างๆก็มาซอยนี่เด้อ ตายแหละเพื่อสิแล้วนี่ ดำเบิด อาเบล <laughs> อาเบลนี่สิดำเบิด
ดำ ดำแน่นอน
ดำแน่นอน เห็นบ่ มาหน่อไม้แกงกินเพลเนาะ เอาบ่มีคนกินเที่ยงเนาะ นี่โยกบเขียดนะกบหน่อยก็เขียดหน่อย แต่กินมา3 มื้อ 2 มื้อติดเลย <laughs> เท่าไรก็มีแต่ปนก็ปนเนาะ มันเบื่อเลยเนาะเขากินไล่กันเอาไปเปลี่ยนเมนูเบิ่งเนาะอยากกินอันแกงหน่อไม้ใส่กระปูเน่าใส่ ออกจากนี้แล้วก็สิไปเก็บอัน ผักแวนเนาะเบิ่งกล่องในมันงุ่ม เห็นอยู่บ่ได้หนาขอหัว บ่มีสัตว์
นี่ก็เป็นสีขาว มันตอนนี้แก่มันบุไปนี่
บ่มี นี่ก็แล่น
กัน ก็จะเหมือนตัวนี่
ที่นี่อีก
มันเป็นซองก็พอ โอ้พูดเอาหน่อยไปคุณก็พาย
ยังมีลายเกาะอยู่เนาะกอไผ่ก็เฮาไปเลาะเบิ่งอยู่ลุม นี่กอไผ่อยู่หน้าครับใช่เองเนาะ ตั้งแต่มันเกิดมาแต่ได้เลยแหละ เอาไปเลย บ่ได้ตัดทิ้ง ยอดบักทีเลยมันเอาบ่นี่
เอาแล้วตัวนี้ เอาวางมัน
ปึ๊บ ตัดสูง
เอา เอามองมันอ่อนๆ
ทันได้ตัวนั้นอีก
ตัวนั้นซ้ำตัวนั้น
ยังบ่อันใดอยู่บ่ตัวนั้น
บ่
ยังบ่อยากผ่าน
เอา ไปน้องดิ้นเดี๋ยวบ่มีบ่
ไม่ขุดเบิ่งเลย ไปขุดแก้มเซ่ขอโทษบ่เนาะ
ได้แต่น้องดิ้นเนาะเอาไปต้มปะโทผัก
แก้มเซ่ไปเด้อ
คันมันมีปนก็คันมีหน่อไม้จำมีแนวจำก็เขากินอยู่เด้อ
สิลาย มันเคยมีแตกนี่เด้อแทน นี่ เราเห็นแต่แลนใส่โธ่ เงี้ย มันได้หน่อไม้ค่ะ
ดวงอัน ดวงหยังดวงหน่อไม้เนาะ นึกว่าเป็นโทงมันก็อยู่
นี่
เอ้า
ไปซ้ำ
โก้ บ่ได้กินซ้ำเดี๋ยวๆมาขึ้น
ต้นไหนสูงสูงเลย
บ่เอาบ่ต้องกิน
บอก สูงโผด นี่คือนอเด้อพี่น้องเด้อ นอ
หาหน่อไม้
โอ้หันหน่อตัวงามดินี่ไหน
เอาได้บ่ล่ะ
อันนี้ก็ตัดออกเอาวางนี่มันตัดนี่เอามัน
ตัดทีมบ่เป็น
แล้วมันนี่ก็ตัดทิ้งนะว่า เออ ตัดนี่ก่อน
มันแก่
แล้วก็ตัดอีก นี่ใหม่มันออกตัวปีด้วยมันบอกงาม โอ้ มาอยู่ไหนพี่น้องเอ้ย มันเห็นมันมีตัวงามเนาะหน่อไม้เนาะ โอ้ลายอันเด้อโอ้แมงดวงพวกเจ้าสโตอยู่ในไหนบ่
อันดิ
เต็มเอาเด้อ มันตกลงมันก็ตกลงกลางเกาะพุ่นแล้ว
ขึ้น ขึ้นสูงดิ
ใหญ่เลย
มันลำต้น
โอ้ยอยู่ไหนดิ โอ้น่าโห
มันเล่นยังไง
ไปกินอยู่กลางเกาะ มันแน่ดวงอันนี้
ลามเละก็เอาไปกินเด้อ อันนั้นขอกิน อันนั้นกินหน่อยหนึ่ง
อยู่ในเกาะพุ่นเอาเฮ็ด ตกไปเคลียร์มันแล้วบัดนี้เอา
บ่เป็นสิเอาเฮ้ย
อยู่บ้านอยู่ไฮ่อยู่นานั่นนี่แหละพี่น้อง หากินแบบว่าหาตามธรรมศาสตร์
ตามธรรมชาติ
หากินตามธรรมศาสตร์เนาะ บ่มี ก็พอได้กินอยู่ท่านผู้ชมคันไปเยี่ยงก็กบเขียดก็พอได้กินเนาะ
เด้
ที่นอใหม่อีกดิ
นี่
นี่แนวนี้เกี่ยงงามอะไรแนวนี้เนาะ
บ่ได้ตัดได้เนาะ
ตัดปะแต่ว่าในวันนี้
มันบ่ได้เป็นแมงแนวนี้แสบอยู่ดอก
เด้
มันได้มาเลย
เขาก็ไปเลย
เดี๋ยวเด้
เด้
โอ้มันไปเลยโอ้
ตก
เจอตะวันตก ได้ตามหยอดเลยปะ ไปกอดเลย นี่แม่เตะนี่
มันคือแค่นี้มันเคยเป็น
เยอะอยู่ปะ มันจะเป็นกระตาหน่อไม้แลนอยู่ดอก ขอให้เตะ
นี่เนี่ยมันไอ้เนาะกินผักแล้ว
สิเอาได้บ่ล่ะที่ไหนอยู่เนาะ ก็สิแน่นอนก็เอา
อ๋อน่าเป็นอะไรกันเนาะ
พอได้เนาะตอนนั้นก็อยู่เนาะนะครับ
เป็นหนึ่งเป็น เอาดี ครับ
ขี้ดินเข้ากระตาซะ
มาเนาะ
ได้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโอ้ย
ไปตีเอาดู บริสุทธิ์เอาจน
หือ
มันจะตก
เบิ่งหน้าตา
เรียบร้อยแม่นบ่
จับบ่ได้ว่างได้แม่ เลยขึ้นมา
นี่คือดวงหน่อไม้เนาะ กินไหนกินหน่อไม้กินอะไรผู้ปฏิโทงมันกินเนาะ พวกขาวโทง นี่บ่บ่
ไงนี่ก่อตัวนี้ยังไงออกยังออก
เอาบ่มีไหมใหญ่เนาะไหมเนาะ
อันนี้น้อยๆมีดวงนี่หานี่น้อยเป็น
ดวงบ่
น้อยดวงเจาะเบ้านะเนาะ ไม่แสบดอก
บ่
เป็นแม่อยู่ แต่
มัน ตื่นเห็นไหมว่าแต่แนวบินก็ตื่น อยากแต่ แต้นนี่คือกระตาแลนคือว่าเลย คือกบแต่แบบนี้ซ้ำกบว่า นี่มันบ่ มันได้เกาะอยู่ ยังไล่เกาะอยู่พี่น้อง
โอ้
ที่ดิ คือนี่
ລົງມືແດ່ເບິ່ງຈັກບາດ.
ໂອ້ ຈ້ຳ ຫັກຈ້ຳ ຕັດປະ ຕັດປະ.
ເອົາອີກດູ.
ເຈັກຍອດ ສອງຍອດ ເຈັກຍອດໜຶ່ງນັ້ນ.
ເອົາຈັກຍອດ ສອງຍອດ ສາມຍອດ.
ອ່ອນແທ້ໆ ເອົາອ່ອນຊະເນາະ.
ມັນຊິປ່ວຍ.
ເອົາອີກໜຶ່ງ.
ໄດ້ຈັກຍອດແລ້ວເບິ່ງ ສອງ ຫ້າ ຫົກ ຫົກຍອດ. ພໍບໍ່?
ພໍບໍ່ ຖາມກັນແນ່ບາດນີ້ ເອົ້າ.
ພໍບໍ່? ເອົາແບບພໍດີກິນນັ້ນແຫຼະ ກໍໃຫ້ມັນເຫຼືອແດ່ ແລ້ວວ່າມັນບໍ່ພໍຫົວ.
ເຂົ້າບໍ່ອີ່ມຫົວ. ວ້າວ ໂທດນີ້ນະ ໂອ້ຍ
ກໍຕົວໃດກໍງາມ
ແກງທີ່ໝົດ ບັດນີ້ເອົາຕົວງາມ.
ກໍຕົວໃດກໍມີແຕ່ຢາກໄດ້.
ນີ້ເອົາຕົວນີ້ເນາະ ຕົວນັ້ນບໍ່ເອົາດອກ.
ເອີ ເອົາຕົວນີ້ແຫຼະ
ໄວ້ເຜົາເນາະ. ເອົາຕົວນີ້
ຊິປ່ວຍຢູ່. ນ້ອງດິນເນາະ ເຂົ້າໄປໄດ້ໃຫຍ່ປານນີ້ເນາະ.
ລົງມັນແຂງເສງເດວ່າ
ຫາກມັນມີແມງ.
ມື້ໜ້າເຮົາຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປຂຸດໜໍ່ໄມ້ນ້ອງດິນເນາະ ຂຸດຢູ່ແຄມເຊ ຢູ່ແມ່ນ້ຳເຊ ແມ່ນ້ຳເຊໂດນ.
ພໍເນາະ.
ໂທ້ ໃຫຍ່ເລີຍຕົວ.
ປາດອອກເດີ ໜໍ່ໄມ້ກໍຕົວນີ້ຕ້ອງລາຍອີ່ຫຼີເຖົ້າ ລາຍອີ່ຫຼີ
ປະມັນ
ກໍ
ພໍລະ
ຝຸ່ນອີກຢ່າງອີກ ຢ່າເກັບຜັກຂະແຍງເດີ ຫານ້ຳມັນຫັນເດີ.
ເຈົ້າຊິໄປນະ?
ເອີ ພຸ້ນແຫຼະ ຈະເບິ່ງຕິ ກູມາເຮັດຫົວນີ້.
ເອົາອັນນ້ຳ
ຮຽບຮ້ອຍວ່ະ.
ໄປທ່ານຜູ້ຊົມ
ຮຽບຮ້ອຍ
ເຮົາຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເລາະເກັບຜັກອີແຍງເນາະ ຜັກອີແຍງແກງໃສ່ໜໍ່ໄມ້ນີ້ແຫຼະ.
ເອົາສຽມນີ້
ເອື້ອຍເພິ່ນຊິໄປຕໍ່ເນາະ ໄປເກັບອັນຜັກແວ່ນ ຜັກນາງແວ່ນ.
ຂຸດຈິລໍໃຫ້ແດ່ເບິ່ງ.
ເອີ ຂຸດຈິລໍໃສ່
ນີ້ໆໆ ແຖວນີ້ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວ ງອມ
ຂຸດຈິລໍໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ເບິ່ງຈັກໂຕສອງໂຕ. ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ເລີຍເລີຍ.
มันได้แสบได้แกงหน่อไม้แกงกิโลใส่หน่อไม้
หากมัน
โอ้โห
เฮ้ยมึงยานี่เห็นแหละ
ซับแล้ว มีแต่ขี้แตน ยังอ่อนๆพอดี ใส่ขี้เลยอ่ะ
ที่นี้มันเคยมีบ่ค่ะ
มื้อนะ กินกิโลก่อน ฮะ สิเป็นจักบ่เนาะมัน เอ้าคือเลิกเถอะวะ
เด้ ตัวนี้ยังงาม
นี่คือกิโลอะท่านผู้ชม ช่วงนี้มันกำลังแบบกำลังขดควายเนาะกำลังแบบมีไข่มีน้ำมัน
หากบ่มีปีก
ยังบ่ทันมีปีกเนาะมันยังเป็นอัน บ่ว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่ก็ยังบ่ทันมีปีกเนาะช่วงนี้มันกำลังแบบกำลังขวดนะ สองตัวสามตัวทั้งงานดวง ไปท่านผู้ชมสิพาท่านผู้ชมมัน ไปเลาะเก็บ ไผ่แยงเนาะ จะบอลได้สะ
อยู่แถวโกกาโดนั่นแหละมันเคยเป็น
เฮาสิมา
เฮ็ดแกง
เฮาเที่ยงเลยพี่น้อง มาเอาเที่ยงแล้วเนาะเฮาก็สิได้มาจักหน่อไม้ทาเอื้อยเนาะจักแล้วก็ ปอกหน่อไม้แล้วก็จักแล้วก็ต้มทาเอื้อยเนาะเอื้อยเพิ่นไปเอา เอาผักแวนมากินกับหน่อไม้เนาะ ผักนางแวนนั่นแหละสิบ่ฮู้บ่ ผักเป็นยาวๆอันเด้เป็นเครืออันเด้ เปิดนะผักนางแวนผักนางแวน แกงหน่อไม้ใส่ยานางใส่ผักอีแยง แล้วก็ใส่ จิโร่สองสามตัว
ไม่ได้สิหรอก
พี่เด้
แกงกบหน่อย
ใส่กบหน่อยนำแม่นแหละกบหน่อยเขียดหน่อยเนาะ ว่าพอร้านเป็นหยังมันคือนี่ได้ไล่อยู่ที่เบิด บ่ได้ไปอ่ะเบิด
ไปอ่ะ ตัวนั้นเขาได้เยี่ยงมา
นี่แม่แบะออกแม่แบะเป็นหยังมันคือ เอาละท่านผู้ชมเฮาก็ เฮาสิจักหน่อไม้เนาะจะหน่อยจังพอกันเนาะตอนแกงตอนกินพุ่นแหละท่านผู้ชม ตอนนี้มาจักหน่อไม้ก่อน
นี่น้อยเด้จัก กี่ดอกก็จะไปนะ
เอ้า
ไปแล้ว
ตกสาม เดินลงไปหน่อยนะ
นี่แหล้วบ่เคยเฮ็ดบ่เคยเฮ็ด
ยินเอาแล้วยินข่าวว่าจากได้ลูกได้เมียแล้วจะน้อยก็หัว
ให้เมียแล้วเฮ็ด
โอ้สิไปทาแต่เมียเฮ็ด
ผัวให้กินบ่ได้แล้วผัวนอนเบิ่ง
พอดีแล้วพอเฒ่าเตะลงเหือนแหละ ซอยกันแล้วเว้ยลูกเมีย ยามเมีย บ่สบายได้ซะ
นะ
ไผสิเฮ็ดให้กิน
บ่ได้กิน
ก็บ่แกล้งทำไม
โหแนวอื่นน่ะเด้มันก็มีทั้งมวลเลย เจ้าบ่เฮ็ดอันหนึ่งเจ้าต้องเฮ็ดอันหนึ่ง อยู่เถียงหน้าห้างท่านผู้ชม มาเด้อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะกินข้าวเที่ยงนำกันบ่แม่นเที่ยงแล้วแม่นบ่ายแล้วบ่ตอนนี้
จ้ะ
นี่เด้พักนางแหวนหน่อย บ่เคยใครบ่เคยเห็น เป็นยงๆเอิ้นว่าพักนางแหวนเนาะ
เราแวน แมนด้วย
ผักแวนนั่นแหละผักนางแหวน
เดินแบบ
กินข้าวท่านผู้ชมแกงหน่อไม้เนาะเอ้ยเป็นแกงเรียบร้อยแล้ว
ขาแวนขาแวน
โอ้เบลคนห้าแต่
ตอนกบ
เนี่ย คนห้าตอนกบ
กับพอเธอพอเธอก็ เงาไง
นี่แหละท่านผู้ชมจะกินข้าวเที่ยงเนาะเอาสิมาถ่าย
เด้ อกินข้าวน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวเนาะ
กินข้าวเพนกินข้าวเพน
ร่มบรรยากาศว่ะ ร่มเนาะตอนเพลนบัดตอนด้านหน้าของเช้าบัดมีดขนาดเงียบบ่มีลม บัดขึ้นมาเที่ยงแล้วฟ้าตะลมว่อยๆกินข้าวแล้วก็นอนเนาะ
แกงหน่อไม้เทศแซ่บแซ่บ
<laughs> พักผ่อนเพื่อสิตื่นนี่ก็พอแห้ง มาท่านผู้ชมกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
กินนำกันเนาะ กินแซ่บๆ
2 ชั่วโมงเลย
โอ้เบิ่งโลก เบิ่งผู้
หน่อไม้แซ่บ
หน่อไม้เฮาไปเอามาหั่น บ่ได้นั่นซ้ำแม่นบ่ บ่ได้แกงซ้ำ
บ่ได้
ใส่หน่อยหนึง เอ้ยเพิ่นไปเอาหน่อไม้อันนั้นมาหน่อไม้หยังวะ โจด เอาหน่อไม้โจดเนาะตัวแสบเนาะ มันสิแสบกว่าหน่อไม้ไผ่เด้อท่านผู้ชม แกงหน่อไม้ใส่กระปูเน่านำ ใส่ไผ่แยง
เป็นยังไง
ผักนางแยง
จะว่าตั้งอันนั้นยังแม่ยังไง กิน
เอาล่ะท่านผู้ชมมากะ สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้ คำแซงมาหน้าหน่อยเนาะ กับทีมงานเท่านี้แหละ ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม บาย